เอาโทรศัพท์มาม้ามาทำไมคะ เอาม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 า มามาสิถ่ายคลิปให้เร็ว ไปไปไป เอาไล่ดัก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  อะเทิม ไล่ดักไล่ก้นคนกันนะ ไล่ดักไล่ก้นกันตุ้ม <laughs> ไล่ดักไล่ก้นกันกันนะ มันก็ขี้ดื้อแท้ฮะ ก็ขี้ดื้อแท้ลูก หึ ใครเอ่ย ใครเอ่ย เอามาเร็ว หล่าสิถ่ายคลิปเองติครับ เอามาให้มามามา สิไปไส มาเด้อ มาเด้อ เอามาคืนให้มาม่าเลย เร็ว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  อ่ะ เจ๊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  ตื้อ หล่าสิถ่ายคลิปเองบ่ ป๊าด คือเก่งแท้วะ ถ่ายคลิปเองได้จักหน่อยนี่ ผลเราเสียวไปเสี่ยง เราเสียวโทรศัพท์มาม่าไปเสี่ยงไว้ใต้เบาะรถแล้ว ปวด มับแมบปันยัง ขี้ดื้อเอ้ยเนาะ ปิ๊กปิ๊ก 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 <laughs> เอามา ขอหน่อยนะ ขอหน่อยเร็ว มา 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 มาถ่ายคลิปให้หนูนะ เอ้ย ขอบคุณครับ ขี้ตั๋ว ขี้ตั๋วมาม่า บ่ให้เด้อ เดี๋ยวนี้บ่ยอมให้ เอามา มาเด้อ มันสิปีนขึ้นไป สิปีนขึ้นไปพุ้นน่ะ อยู่หม่องสูงๆ พุ้นน่ะ เอ๊ะ เสือน้อยเอ้ยเนาะ พุ้นน่ะปีนขึ้นไปเด้อ ปีนขึ้นมาอย่างดังสูงๆ เออ ขึ้นมาคำรามอยู่หม่องสูงๆ พุ้นน่ะ โอ้ย เนี่ยพ่อใหญ่ เนี่ยพ่อใหญ่ไคโตะ เสือน้อยเจ้าถิ่น เสือน้อยเจ้าถิ่นขึ้นไป คือขึ้นไปเช็คอินอยู่สูงแท้ โอ้ย โน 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 บ่ให้ คันลาวบ่ได้ดังใจลาวไห้โลดเด้น้องไคโตะ เฮ้ย เฮ้ย ขี้ไห้ ขี้ไห้เอ้ย ศูนย์เน้นศูนย์ให้แม่ เออ เอ้ย มี น้องไคโตะเฮ็ดมาม่า น้องไคโตะเฮ็ดมาม่าให้ บักหลาสิโอมามา อะเจอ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 ได้หยังลูก หึ น้องได้หยังครับ เย้ เย้เย้ ได้อะไรเหรอลูก หือ ดูน้องไคโตะจะทำความสะอาดบ้านอีกแล้ว ป๊าด ว่าคือคนเก่งแท้ลูก วันนี้ไปพาป๊าป๊าไปหาหมอมานะคะ เออ กลับมาถึงบ้านบักหลารีบทำความสะอาดเลยติลูก โอ้ กลัวมาม่าเหนื่อย หนูทำเองเพิ่นว่า <laughs> มาม่านอนเบิ่งเลย มาม่า เดี๋ยวผมเฮ็ดเองครับ FC ขา เด็ก 1 ขวบนะคะ แต่ว่าน้องไคโตะน่ะ อันเราทำท่าทำความสะอาดบ้านตั้งแต่น้องยัง 7-8 เดือนนะ เออ เพราะว่าเราเห็นมาม่าเฮ็ด เราก็เฮ็ด เห็นมัน กลิ้งไปกลิ้งไปก็สะอาดแน่อยู่เด้ บ่แม่นบ่สะอาดเด้ <laughs> มันเป็นลูกกลิ้งนะคะ ลูกกลิ้ง เออ คือเก่งแท้ ทั้งย่างทั้งกลิ้ง ป๊าด เก่ง โอ้ บักหลา โอ้ย โอ้ย เก่งคัก เก่งคัก โอ้ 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 มันสิฟาดตาแม่ล่ะเด้อบัดนี้ <laughs> อันน่ะ อันน่ะ เออ กุรุกุรุดาลูก เลื่อนไปเลย เลื่อนไปเลย โอ้ย เก่งปานนี้ FC เอาไปไว้บ้านสักคนไหมคะ เดี๋ยวอาญาสิผลิตให้อีก <laughs> เดี๋ยวจะบอกป๊าป๊าผลิตออกมาให้อีกสักคนนะคะ จองไว้ได้เลย ไผสิเอาไปไว้บ้านสักคนหนึ่งนี่ เดี๋ยวจะผลิตให้นะคะ <laughs> เว้าไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย อาจจะว่าไปติหรอก ว่าบ่ไปปะครับ ขยันปานนี้ เดี๋ยว FC ก็สิเอาไปไว้บ้านสักคนเด้ เอาไปไว้นอนเกียกขี้ฝุ่น ป๊าด เยี่ยวแตกติลูก น้องไคโตะ น้องไคโตะเยี่ยวแตก ชิงชอง โอ้ ไคโตะ อะไรเยอะๆ น้องไคโตะครับ ย่างอ้อมเฮียนอยู่พี่น้องเอ้ย ไคโตะคนเก่ง เอาหวีมาหวีผมให้มาม่าหน่อยเร็วลูกมา เร็ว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 ไวไว เห็นแตาดาก ดากใครเอ่ย ดากใครเอ่ย มีหยังเราก็เอาไปซ่อนไว้ใต้เบาะรถมืดน้องไคโตะน่ะ ที่เก็บสมบัติน้องไคโตะนะคะ อยู่ในนั้นน่ะ เสี่ยงของไว้เป็นเด้ น้องไคโตะซ่อนของไว้ ซ่อนไว้ดีๆ นะคะ FC ค่ะ ตึ๊ดตึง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  คนเก่ง คนเก่งกะหัวโป่งลงกะหัวโปกโปก ไคโตะ บายบาย ทำยังไงลูก ไคโตะครับ บายบาย どうやって บายบายวะ บายบาย บายบาย ครับ บายบาย สวัสดีครับ ว่าเฮ็ดเป็นบ่ สวัสดีครับ ได้หยังเอามาให้มาม่าเบิ่งหน่อยเร็ว เขามาขอดูหน่อยเร็ว โจได <laughs> โจได โจไดเดช ตึงตึง ขอหน่อยแล้ว ข้าวโพดผู้ใดวะ ข้าวโพดน้องไคโตะติครับ
はい、防衛省です。今、防衛省では記者に対する説明が行われています。それによりますと、UH-60JA
ดูอัมปามันกับน้องไคโตะหน้าเหมือนกันเลย หน้าคือกันคักวะ
第8飛行隊に所属していました。ヘリコプターは10人の隊員が乗っていて、今日午後4時
ปูนม้างรถอีกแล้ว
で周辺を
โอ้
午後5時過ぎに宮古島に
เราหาทางม้างรถอีกแล้วบัดนี้ ป้าป้าสิมาด่าเด้อบัดนี้เด้อ
更新は確認できていないということです。
เล่นอยู่จั่งซี้แหล้ว
また。